ตอนนี้เรากำลังจะไอ้นี่นะทุกคน
อันนี้เรากำลังจะแพ็คของแพ็คแพ็คแพ็คของแพ็ครองเท้าแพ็คเสื้อผ้าเอาไปให้กับลูกชายของคุณต๊อบนะคะ
เอาว่าจะไม่ให้ตนเองได้ไปไม่ได้
อืมจะเอาไปให้เองแล้วเอาไปไม่ได้
เอาติดอีโค
ก็มีมีเด็กอยู่สามคนนะทุกคน จำชื่อก็ไม่ได้นะมีอะไรบ้าง
จำได้คนเดียวชื่อน้องวิน
จะ <laughs> เออจำชื่อไม่ได้เลยสักคนหนึ่งวันนั้นพอดีบวชสามเณรแล้วก็มากับพี่ชายของฟ้าเขานะครับมามามาทำบุญบ้านให้เรา
ใช
มามามาทำบุญก่อน
่
พระพี่ชาย
เข้าบ้าน อ่าแล้วก็แบบว่าเราเอ็นดูอ่ะเพราะเราเราก็ไปเพชรบูรณ์หลายรอบแล้ววันนั้นขึ้นไปดูบ้านเขาบ้านเขาอยู่บนเขาแล้วก็ยังขาดอีกหลายอย่างทุกคน เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้รอบที่แล้วเราก็ซื้อชุดนักเรียนให้นะทุกคนแต่ว่ารอบนี้เราจะส่งเนี่ยเสื้อผ้ากีฬา
แบบเสื้อผ้ากีฬาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กางเกง
เออกางเกง
ขายาวเด็กๆใส่เล่นได้เตะบอล
โอเคใส่เล่นได้
แล้วก็มีเนี่ยทุกคนมีลูกบอล
อากาศ
เดี๋ยวให้ฟ้าสูบแล้วก็มีรองเท้ารองเท้าแบบแฟชั่นอ่ะเขาจะได้มีไว้ใส่ โอเค
จุกู
ทุกผู้อย่าง
สังกะรีหน่อยสามสามคนอยู่กับหลวงพี่อยู่กับครูบาเบิดอยู่วัดป่าเป็นวัดป่าอยู่บนเนินเขามีสังกะรีหน่อยสามคน
ตามมากรุงเทพด้วยไป
ตอนเช้าก็ไปบิณฑบาตกับหลวงพี่เด้ถือเอ่อ
อืม
ถือปิ่นโตสะพายย่ามไป
เออ
เป็นเด็กเป็นเด็กฝ่ายดีนะอืม
เออ
เรียบร้อยพูดเพราะแล้วก็น่ารักอ่ะเออเราก็เลยรู้สึกเอ็นดูเออตอน
อืมก็เลยไปนั่งสูบบอล
ไม่ว่าจะไม่ว่าจะไปให้มันนวดให้อยู่เนี่ยในวิมันนวดยังเก่งเด้
<laughs> ไม่
วันนั้นมันทำอะไรนะเปิดกระจกมา ไปรอบนกุฏิเลยเดี๋ยวไปนวดให้ตบไหล่แตะๆประมาณ
เออ ปนุปนุจะกันนวดเป็นปีดี
ทำเหมือนทำเหมือนฉันเป็นพ่อมากอดคอเคลียร์
มากอดมาเคลียร์มาหอม
เออ มาซับฉันใหญ่เลยมัน
เอาอันนี้ใครนี่
เอาสูบเอาสูบเร็วๆใช้งาน
อันนี้
นี่สูบ
อันนี้สังกะรีอย่างนี้
สังกะลีดื้อ ตัวอิจฉานะแม่
เออนี่สัง สังกะรีอิจฉาทีนี่
เออ
อืมอ่อนยาย
นี่นะ ออนออน
ไงบางนี่อันนี้อินสังกะรีมึนนี่
นี่ครับแม่บอกเขาเตะบอลกันใช่ไหม
อืมพอดีอาเตะจะถึงนั่นนนวัดนั่นแหละ
วิ่งลงเขาตามลูกบอลสิ
สูบไม่ไหวนะคะก็เลยต้องให้แฟนสูบ
จุกุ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 
คือจริงๆเรามีเป้าหมายว่าเราจะลงไปตั้งแต่เมษาใช่ไหมแม่
ใช่
แต่พอดีมันมันเกิด
มันติดอีคนโคดีละเก่งเลย
เราซื้อชุดบอลให้ด้วย
ด้านหน้า
อันนี้แบบ
นะทุกคน
มันอ่ะด้านหน้ามันหันมาพี่หันมาหากล่อง
ข้างหน้าเนี่ย นี่อันนี้กางเกงนะทุกคน ส่วนนี้ก็เสื้อ เนี่ย อันนี้ เอ็กซ์ แอล
อันนี้รองเท้าทุกคน
เนี่ยตอนที่เขามาเรียนน่ะ
ปีหนึ่ง
นี่หนึ่งปีแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นมสองอ่ะมสองสองคนมหนึ่งหนึ่งคน
ไงแล้ว
อืมนี่ไง
สีขาวสีบคือหมู
อ่ะ
อ่ะ
เออ
ว่าแต่ว่า
ดีใจดีใจเหมือนช้างเตะบอล
ตอนนี้เขาไม่ได้บวชแล้วเขาศึก
โอ้พอดีเลย
โรงเรียนกัน
ไปทุกคนส่งไปเพชรบูรณ์
ใช่ อืม อ่ะก็คือมัน มันด้วยด้วยสถานการณ์ทุกคนรู้อะเนาะว่าเราไปไหนกันไม่ได้เนาะเราก็ต้อง รับผิดชอบตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็สิ่งเดียวที่เราตั้งใจจะเอาไปให้เด็กๆเราก็ไปไม่ได้ทำได้
กลัวพอกว่าจะไปโตกันเป็นหนุ่มแล้ว
เออแล้วเราซื้อเอาไว้อ่ะ
ก็เลยต้องได้ส่งไปใช่ไหม
เออ
อืมเดี๋ยวไม่ได้ใส่พอดี
เออ
เดี๋ยวก็จะใส่ได้ก็ครับแล้ว
ใช่เพราะว่าเด็กโตไวนะนี่ก็มสองกันแล้วอีกสักแป๊บนึงก็คงจะโตแล้วเนี่ย
อืม เผลอๆเนี่ยส่งไปเนี่ยใส่ไม่ได้แล้วบางอันเนี่ย
เออ
เด็กมันโตเร็วทุกวันนี้
แล้วเด็กผู้ชายด้วยไง
ใช่ใช่
เออ
โอเคไปทุกคนไป
ไป
เอาแกะเบิ่ง มีอีหยังแหน่ โอ้มีลูกบอลน้ำต้นน่ะ เอาออกมาเบิ่งลูกบอล อันนี้แมส โอ้ใส่ได้อยู่ดอกตัวใหญ่มีตัวใหญ่อยู่ไปใส่เกือบแล้วไปหากวาดร้านวัดนี่นี่ <laughs> เออ โอ้ใส่แล้วรอขึ้นมาเลยเว้ยเกือบกลัว เอาละ เก็บไว้คืนนี่นี่ในซุ้มนั่นมาก่อน